โอนติดเฮ้ยพี่น้องทั้งหลายเห็ดเด้อช่องสงามเด้อ ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปเดินป่าให้มันเหนื่อยให้ยุงกัดนี่มาซื้อที่ช่องสงามนี่ดูอันนี้อันนี้อันนี้เห็ดอะไรนี่เย่
พึ่ง
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งโลเท่าไหร่
ถุงหนึ่งร้อยห้าสิบ
ถุงละร้อยห้าสิบนี่เด้อมาทองมาร้อยห้าถุงละร้อยห้าสิบบาท
ไปแต่ไอ้หน่อยเมงเจ
นี่อันนี้ในตะกร้าก็ขายเด้อนี่
เย้จะข้าวไม่กลัว
อันนี้อันนี้ซื้อขายเท่าไหร่ในตะกร้านี่ โอ้มันลวกอัดลวกเด้ ไม่ขาย โอ้เนี่ยอันนี้เตอ
น้องกุย
อันนี้
กูไอ้จะทา
อันนี้
บองไฟยัง
กุย โอ้อันนี้ก็มีเห็ดเหมือนกัน อันนี้ละโงกบ่
กระงอก
กระงอกมันกิโลประมาณ
อันนี้มันจ้ะ
กิโลใบร้อย
กิโลใบร้อยแถมจ้าฟัง
ฮาเต้บ้อง
យកឲ្យបង
យកហ្នឹងចានិយាយលេងមួយហ្នឹងឯងខ្ញុំលក់គេបានបីរយ
นี่นี่อันนี้ชูก
ចាចាហ្នឹងឈូក
มานี่
ឈូកដល់ប្រាំបាត
ฮะ
អើយឈូក
ហ្នឹងបើដប់ប្រាំបាត
ឈូកគេបង
เฮ้ยกิติงก็ตีប្រាំบาทเอง
បាយយកមកលក់ខ្ញុំមិនខ្ញុំទិញទាំងអស់
เออยังติงยังว่ามานี่ប្រាំบาทเนาะ
បានប្រាំបាតទេ
ប្រាំบาท
អត់បានទេ
บาน
ទិញមកពីខ្មែរដប់បាតហើយបង
โอ้ដប់บาทก็ไม่ก็มลกไอ้ដប់ប្រាំចុះ
ចយអើយ
ចុះលក់ឲ្យដប់ប្រាំតា
ก็ลวกដប់บาทหรือប្រាំบาทไอ้ก็ลวกตกเลย
ជួយទិញមនុស្សចាស់ទេឃើញគាត់ ពេក
ចាស់
นี่จ้าเออนี่จ้าแต่ก็สลับบาทเอ้ยจ้า
មនុស្សចាស់
គាត់ចាស់ហើយ
เนี่ยอันนังตะกร้านี่เท่าไรนี่
ចការហ្នឹងហើយ
อืม
สองล้าน
สองล้านเออเออเพจน่าสนไหนดูก่อน เลือกดูได้ไหมนี่สองล้านนี่อัน พี่น้องในตะกร้านี่สองล้านนะ อันนี้แม่เขา
ใครอ่ะ
ไม่ไม่มีอันนี้แม่ อันนี้คนขายอันนี้อันนี้จะสิ
พี่พี่ถ่ายแม่ค้าเดี๋ยวโดนนะพี่
โดนอะไร
เดี๋ยวหนูแจ้งนะ
แจ้งเรื่องอะไร
แจ้งพี่นั่นแหละแจ้งพี่มันถ่ายรูปแม่ค้า
นี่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  อันนี้เห็ด เห็ดขมโอ้ใส่เห็ดพึ่ง อันนี้เห็ดละโงก อันนี้แม่ค้าโอ้ไอ้ทาซอจะเน่าเคยมุกแม่ค้านี่ อันนี้แมงจีนูนเด้อแมงจีนูน
อันนั้นเป็นเงินด้วยนะครับ
แมงจีนูนมิกิโลมัน
โลสามร้อยครับ
มิกิโลสามร้อย
แล้วไปไหนครับ
โอ้มิกิโลสามร้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จังหุย หน่วยดะโดง อันนี้ถุงเท่าไหร่
สองร้อย
ถุงละสองร้อย อันนี้กระเจี๊ยบโอ้กระเจียวโอ้ใส่เต้ ดอกกระเจียวอันนี้ผักหวานนี่ผักหวานเด้อบางโอนจังไร พี่น้อง อันนี้นี่ผักหวานอันนี้
เจ้าลูกไอ้ลูก
มัดเท่าไหร่
ขายเป็นมัดละมัดละยี่สิบบาท
มัดละยี่สิบบาทถ้าผมซื้อให้เม็ดมัดละร้อย
เอ้า
อืม นี่พี่น้องเอ้ยมีทั้งเห็ดมีทั้งมะม่วง เออเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นี่อยู่ในตะกร้าเขาก็ว่าขายอยู่แต่ว่าต้องสองล้านนะ สองล้านขึ้นไป รับซื้อหมดชุกนี่ปรามบาทเอ้า
ប្រាំបាតបានតាតែខ្ញុំនឹងវិញវិញនៅមួយពួកឯងណា
น่าปรามบาทเนาะเตอ
ทำไมทำร้ายแม่ค้าจัง
เอาโย โยโยมือบัก นี่โยอันนี้มุย
យកមកបាច់មែន
เออ
ม้วนผมแต่ผมมาบัด
មកបាច់
กี่ห้ามมุย
បាច់អត់ថងហ៎
กี่ห้ามมุยบักหรือมุยไอ้
មួយដុំ
มุยดมอ๋ออันนี้มุยดม
ចា
មួយ ដុំក៏បានមួយបាច់ក៏បាន
มุยดม ยัง
ចា
เออหนึ่งมัดก็ได้หนึ่งดมหนึ่งบาทก็ได้โอ้จักยังนะเว้ย
និយាយមិនក៏បានណាហ្នឹង
อันนี้ สิบห้าบาท ผมจะซื้อในราคาสิบบาทไม่รู้จะได้ไหมอ้าวดับบาทเด้อ
ដប់បាតមិនបានមក
ดับบาท
ទិញដប់បាតហើយទិញលក់ ដប់បាត
ទិញ ដប់បាតលក់ដប់បាតវិញ ឲ្យបានលុយណាចាំប្តីនៅផ្ទះ
เอ อโยโย่ปีจ้ะไผ่
ពីរម្ភៃប្រាំ
ពីម្ភៃប្រាំ តា
ปีเมียนติมไผ่
គាត់អត់ លុយទេលុយគាត់ទៅ
ปีไผ่อะ
គាត់អត់លុយទេលុយអូនដែរ
โอน
អូនដែរនេះ
โอนไม่ได้โอนไม่ได้ ปีปีบัตรไผ่เนอะ
ចា
เออเออเนี่ยสองมัดสองมัดได้ยี่สิบบาท
កុំឆ្លាញ់បងឯងហើយ
អត់ទេ គាត់ស្អាតប៉ុណ្ណឹងដែរតែគាត់តថ្លៃណា
อันนี้ อันนี้ผมซื้อ
ហើយចាំ គាត់ឯងកុំឆ្លាញ់គាត់
ผมซื้อ
គាត់ថ្លៃណា
កុំលុប ទៅបង
បាត់លុយណា ចាំប្តីបើ ទិញមកដប់បាតលក់ដប់បាតនេះ
อืม เอาอยากได้เห็ดอยากได้มะม่วง อยากได้ ก็มาที่ช่องสงามเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า